สวัสดีครับ หลังจากที่กลับมาจาก งานแห่นะครับ สายลมที่เขาสั่งมาจากประเทศจีนมาฮอดแล้วครับ เขาสิมาทดสอบเบิ่ง นี่เป็นถังลม วาล์วลมครับ ถังลมสิอยู่ทางในฝั่งพุ่น ปอหน่อยครับเปิดปอหน่อย นี่ครับ ตั้งออนไว้ครับปอหน่อยสิหมุนครับ หมุนแล้วครับ ไปแล้วครับ ใส่เป็นกระบอกลมครับบ่แม่นกระบอกไฮดรอลิกนะครับ สุดแล้วครับนี่ครับ สิเป็นบานล่างสิเปิดมาครับ โดยใส่มือเปิดครับบ่ใส่ <laughs> ลม นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ปิดปอปิดปิด เดี๋ยวปิดครับปิด เข้าไปแล้วครับ เรียบร้อยครับ